วันนี้ร้านเรางามดีครับว่ะ
เออคุณน่ะเบิ่งเนี่ยสันยังไม่ได้แต่งเนี่ยน่ะคุณน่ะขนาดยังไม่ได้แต่งเนี่ยน่ะ
โอ้เป็นตาจุเนาะ
สันเนาะ
เดี๋ยวไป โอ้ได้มาแล้วครับ380 บาท1 โล วันนี้ร้านเรางามดีครับว่ะ
เบิ่งเนี่ยสันยังไม่ได้แต่งเนี่ยน่ะคุณน่ะขนาดยังไม่ได้แต่งเนี่ยน่ะ
โอ้เป็นตาจุเนาะ
สันเนาะ
เดี๋ยวไปเทศกันเฮา เอาละครับนี่ของฝาก ไทยกรุงเทพมาครับมาเฮ็ด ซอยจุ สู่ไทยกรุงเทพ ขาดไม่ได้นี่ครับของแท้ มาแล้วครับผม อันนี้ครับของฝากครับ <laughs> เฮ็ดจุครับเฮ็ดจุเฮ็ดก้อย
ลุงก็แซ่บบ่
โอ้ครับลุง จัดก้อยแซ่บๆนะครับจิ้มเจียวซับเพียงละ
เฮ็ดเจียวจิ้มรสดิ
เนี่ยบักอย่างงามเนาะ หาย ละเอียดวาย
เออ
ขวบลงแล้วบัดนี้ <laughs> ขี้หนูหอยแครง มีทุกสไตล์คุณนะมีฮอดบักขามแช่อิ่ม บักขามแช่อิ่มป้าได้นี่ปีหน้าเฮ็ดขายนะครับเด้อ ติดต่อเข้ามาได้ครับ นี่รอเคียง ก้อยก้อย พริก
เออ
ผงนัว
ไอ้ยังเส้นไรใช่ไหมผมชวนบ่
ฝีมือว่าเท่าไหร่มันวะ
ผมคิดรถบ่มีซะแหม
ว่าเท่าไหร่อยู่ที่
โอ้ยอยู่ร้านค้าแท้ๆเนาะ
ที่ราชาเนาะ
เป็นน้ำทาหลุดมือได้ไหมผมจะรถอ่ะโอ้เดี๋ยว
โอ้เดี๋ยวผมถ้าได้ซอยหอมมันว่าเดี๋ยวผมซอยหอมให้จากเขา
โอ้ย
นะหอมมาเนี่ย
พอมีอยู่
เฮ้ยผมซิมนะครับเนี่ยให้ยูทูบเบอร์ซิมได้ไหม
คือกับผมจะรถนั่นแหล้วผมน้ำปลาเหรอ
อืม ครับ นี่
ปลาน้อย
มึงเชฟ
ไอ้นัวเสียบๆกับเสียบปลาแดกนั่นเหรอก็อยู่เสียบ
เบิดนี่บ่ใส่ บักนั่นเด้อ บ่ใส่ดอกเด้บักนาวอ่ะ
โอ้ลาบงัวบ่เสียบน้ำดิ
เออ
บางจังหวัดเขา
มันลาบหมู
บางจังหวัดเขาเอาปลาร้าใส่
คาลัมดีครับ
บ่ถือไปใกล้ฮอดต้นมันพุ่นเด้อ
เอาเป็นยังเขาคือว่าใส่บักน้ำครับมันลาบงัว
มันนี่ตัดกับเพียกับบี
โอ้ผม
แต่หมูนี่ ลาบหมูนี่ใส่ทุกอย่าง
ลาบหมูเนี่ยเปรี้ยวมันแซ่บ
ครับ
แต่ว่าลาบวัวเนี่ย
งานนี้
ปลากับผมก็พอลาบมา หมอใหญ่เลยวะ
โอ้ คุ้มเลยว่ะ
อืม
เอาของใกล้ใกล้ใกล้เด้อ เยอะเอาไม่ต้องเกรงใจ
มันได้หลายนี่โลนึงเห็นบอกว่าเพิ่นให้
ยูทูบเบอร์เนาะ
เขาเตรียมให้บ่เนี่ยผมโปรโมทร้านให้เขาอ่ะ
เขาบอกว่า สำนีกับขายประทันแล้วท่านบ่ต้องโปรโมทดอกก็ท่านว่า
ต้องถามดอกตัวเดียวนะมันบ่มีมันมีหลายตัว
เนี่ยไปอยู่เด้อ
ตามผมนะบัดเนี่ย
มาแม่นผ้าป่าปีใหม่น้องเขาตั้งผ้าป่าวันที่31
โอเคเลยครับ เจ๋วเจ๋วเจ๋ว โอ้มันเบิดเนาะมันเสียบเนาะพุ่นน่ะ <laughs> มันเสียบเนี่ยเอาไปมก <laughs> มันก็เลยเบิด โอ้นี่มกออกแดงๆอยู่เนาะในกล่องมันออกแดงๆไหม แต่ว่าสุกแล้วนะครับเด้อสุกแล้วกินได้ โอ้หมกแซ่บครับเติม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 นี่อ๋อใส่ใบตอง
แม่นเพิ่นว่าม่วนบ่ค่อยเคลียร์กันตอนแรกเทื่อเดียว
อัน กันพับใบตองนี่ก็มีสูตรดิเนี่ยคันมาบ่
เอาสูตรแล้วห้องงามบ่งามเด้
มีตัว
เออ
งามยังเด้อเนาะ
เนี่ย เนี่ย
พอบ่งามก็บ่แซ่บเด้
อ้าว ห้องงามบ่พร้อมเด้กระดกนิ้วพร้อม
<laughs> เดี๋ยวนิ้วนิ้วนิ้วไปไหนนิ้วไปไหน
เดี๋ยวนี้ออกเนี่ยคนเดี๋ยวนี้
เออ
นั่น
เนี่ยโอ้คือ
ได้ล่ะไม่เสียบกูไปใส่อีก
<laughs> โอ้อันนั้นตะเกียบมันไม่เสียบ
โอ้ เข้าบ่
เอา
ไล่ไปก็บอกได้ไหมคิดฮอดเมีย
ล่ะเนี่ย
แม่นบ่ล่ะ
อยากให้เมียมากินเด้
บ่เหลือ
เออแผนกกระไดแผนก
คนละครอบครัวเนาะ
เออ
เขาพอบ้านใจกล้า
เออ
เอา
บ่เข้าจ้อย
บ่เข้าซ้ำโอ้ถอดออกแล้ว <laughs> เสียบบ่เข้า
อย่าว่าอย่าเขาอย่าเผลอเข้าไปเบิ่ง TikTok เด้อ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงก็ออกมาได้
ครับ จากก้อยเนี่ยเป็นหมกก้อยเนี่ยบัดนี้
เพลินนะมันเลื่อนเพลินเนาะก็เพลินไป
โอ้นี่
เรียบร้อย
เบิ่ง
นี่วางเตาเลยโอ้ยมีห่อนหนูย่างไปเนี่ย โอ้ย พูละตัวไปเลย5 คน 5 ตัว
ส่วนโลกกว้าง ถ้าเป็นรักนึงน่ะ
โอ้ยมื้อนี้
แค่
ลาบปากหมาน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 